อ่านนี่ยังพระเอกของฉันเป็นท่านดยุคการ์ตูนโรแมนติกชื่อดังจากนิยายสุดปังที่กำลังถูกสร้างเป็นอนิเมะพักอึนฮาเด็กสาวอนาคตสดใสที่เพิ่งสอบติดมหาลัยมาหมาดๆกลับถูกโชคชะตาเล่นตลกทำให้เธอต้องทะลุมิติมาอยู่ในโลกนิยายซะงั้นซ้ำร้ายยังต้องมาอยู่ในร่างของตัวประกอบอย่างเลเลน่าแม็กมิลันที่ถูกกำหนดให้ต้องตายเพราะถูกคู่หมั้นของตัวเองฆ่า และวิธีเดียวที่จะรักษาชีวิตไว้ได้คือต้องทำสัญญาเป็นคู่หมั้นจอมปลอมกับท่านดยุคผู้เลื่องชื่ออย่างโนอาวันไนท์เรื่องราวของคู่หมั้นกำมะลอจึงเปิดฉากขึ้น บอกเลยว่าความดังความปังของเรื่องนี้ไม่ได้มาเล่นๆเพราะมันสนุกมากอ่านแล้วติดงอมแงมจนถอนตัวไม่ขึ้นยอมใจให้กับความฉลาดของนางเอกแม้จะเจอปัญหาล้านแปดแต่ก็คือสู้มาได้พลิกจากตัวประกอบที่ไร้บทบาทมาเป็นคู่หมั้นของพระเอกได้ก็ไม่ธรรมดาเลย ส่วนพระเอกของเราก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันไหวพริบและเคมีเข้าขากันสุดๆ อีกอย่างฉากโรแมนต์ของเรื่องนี้ก็ทำมาได้น่ารักมาก ความสัมพันธ์ของตัวละครพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป ความฟิน ความฮา ความละมุนให้เต็มสิบไม่ห่างเลยค่ะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ลวงโลกจะเปลี่ยนเป็นความรักได้หรือไม่ ชะตากรรมของนางเอกจะเป็นอย่างไร อ่านการ์ตูนแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ WeComics Exclusive ที่เดียวเท่านั้น